ไม่ใช่คนแคระหมดเลยเหรอที่นั่งอยู่
เจ็บ
ฝากไปถามเนี่ยใครเจ็บตรงไหนไหมเมื่อกี้เดินไปถาม
หาอะไรหนุนไว้ก่อนแล้วก็เอาใหม่ ไม่มันตัดได้เมื่อกี้เนี่ย
แคทดูให้หน่อยดิติดตรงไหนอยาก
เมื่อกี้มันตัดได้
ติดช่วงไหนติดช่วงไหน
เนี่ยเล็กตัด
ติดช่วงล่างใช่ไหมช่วงล่าง
ติดช่วงล่างพี่ตรงหัวเข่า
ไม่จะดูถ้าเกิดมันช่วงบนมันจะช็อกไงถ้าช่วงล่างมันไม่ช็อกไหว
แป๊บนึง ไม่ไหวหรือยังไง ไม่ไหวเจ็บใช่ไหม ลืมตาหน่อยลืมตาหน่อย
สะโพกไม่เจ็บใช่ไหม
นั่นจมูกไว้หนู ปวดหลังนั่นไว้ก่อน
ปวดหลัง
เจ็บ